สวัสดีค่ะ ผู้ประกาศโดนด้วยช่อง สาม ปลดนับ หนึ่งร้อย ชีวิต จ่ายชดเชยสูงสุด สี่ร้อย วัน ให้มาเซ็นชื่อบ่ายนี้ ผู้ประกาศโดนด้วยช่อง สาม ปลดนับ หนึ่งร้อย ชีวิต จ่ายชดเชยสูงสุด สี่ร้อย วัน พนักงานที่ถูกประเมินว่าไม่ผ่านจะได้รับอีเมลเลิกจ้างให้มาเซ็นชื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าของการปรับโครงสร้างของสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม ที่มีแนวทางลดค่าใช้จ่ายและลดพนักงานให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่งอีเมลแจ้งพนักงานเป็นการส่วนตัว โดยมีพนักงานในทุกระดับชั้น ตามที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานที่ถูกประเมินว่าไม่ผ่านงาน จะได้รับอีเมลเลิกจ้างทางบริษัท เป็นการส่งเป็นการส่วนตัว โดยมีพนักงานทุกระดับที่เข้าเงื่อนไขเนื้อหาเป็นเรื่องของการบอกเลิกจ้าง และให้มาเซ็นรับทราบการเลิกจ้างดังกล่าว ในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด ทั้งนี้การชดเชยที่ทางช่อง สาม จ่ายให้พนักงานนั้นเบื้องต้น เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดดังนี้ หนึ่ง อายุงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน สอง อายุงานครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน สาม อายุงานครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สี่ อายุงานครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ วัน ห้า อายุงานครบ สิบ ปี แต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า สามร้อย วัน หก อายุงานมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้ค่าชดเชยในอัตราไม่น้อยกว่า สี่ร้อย วัน ทั้งนี้จะให้ผลหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด อย่างไรก็ตามสามารถใช้วันลาหยุดที่คงเหลืออยู่ได้ แต่หากลาเกินกำหนด จะกระทบต่อเงินชดเชยที่จะได้รับด้วย พนักงานสามารถเลือกได้ว่าจะรับเงินชดเชยนี้ในรอบเดือนธันวาคม หกเจ็ด หรือเดือนมกราคม หกแปด รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับการเลิกออฟหรือเลิกจ้างครั้งนี้ ฝ่ายบริหารใช้วิธีประเมินโดยพิจารณาจากทุกระดับตั้งแต่บรรณาธิการไปจนถึงพนักงานทั่วไป ซึ่งพบว่ามีกลุ่มพนักงานที่ถูกเลิกจ้างครั้งนี้หลักร้อย ขณะที่ผู้ประกาศข่าวของช่องส่วนหนึ่งให้พ้นจากการเป็นพนักงานประจำ แต่ยังได้รับค่าอ่านหรือค่าออกอากาศอยู่ในกรณีที่ทำรายการให้ช่อง สาม ต่อไป ทั้งนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนงานและโครงสร้างให้เหมาะสมกับกำลังคนที่เหลืออยู่ต่อไป ขอบคุณข่าวสดค่ะ